ยิ่งคลั่งมากเท่าไหร่ยิ่งก่อสงครามเท่านั้น แล้วประชาชนไม่ว่าฝ่ายไหนเดือดร้อนกันหมด
เพราะถ้าจะทำอย่างนั้นรัสเซียต้องใช้ทหารประมาณมีการประเมินว่าประมาณสองล้านคน
เราอยู่ไกลเราอาจจะไม่เห็นชัดเท่า แต่ถ้าเราไปดูในยุโรปเนี่ยมันแย่กว่าที่เราคิด
รัสเซียก็เล่นไม่เลิกเหมือนกัน ก็ยังรุกไปยึดดินแดนเพิ่มเติม
เราได้ยินข่าวที่ฝรั่งเศสได้มีการประกาศไปถึงบรรดาโรงพยาบาลในประเทศบอกว่าให้เตรียมตัวรับมือกับเหตุการณ์ที่อาจจะมีผู้บาดเจ็บมหาศาล อังกฤษก็สนับสนุนอาวุธกับยูเครนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ นาโต้ประกาศสงครามกับรัสเซียหรือเปล่าคะ
อันนี้นาโต้ส่งสัญญาณทางจิตวิทยา แสดงให้เห็นความพร้อมรบของเขาว่าเขาพร้อมทั้งรับและพร้อมทั้งรุกไม่ใช่จะมารับอย่างเดียวแล้วนะ พร้อมที่จะรุกตีโต้ตอบกลับรัสเซีย
ความพยายามที่จะ sanction รัสเซียจะกลับมาอีกครั้งนะคะอาจารย์